อะบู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  เอาเดินมาเร็วๆเดินมานี่เลย เดินมาเดินมา เอา เดินมาเร็วๆเดินมาเลยเด็กขี้โม้เดินมาเลยเอาเอาเอา เด็กขี้โม้เดินมาเลย เด็กขี้โม้เดินมาเลย เบาเบา เบาเบาขี้โม้ เบาเบาขี้โม้เดินมาเลย เออ เก่งที่สุดเลย เอาเดินมาเลยเดินมาเลยไม่ต้องหันมาโม้เดินมาเลย เอาเดินมาเดินมา เอาเดินมาเลย เดินมาเลยนะครับ ตอนนี้ผมอายุได้7 เดือนกว่าๆผมสามารถเกาะรั้วเดินไปเดินมาได้แล้ว เยี่ยมไม่ต้องมายกมือไม่ต้องมาปล่อยมือเดี๋ยวก็ร่วง ถ้าปล่อยมือเดี๋ยวก็ร่วงไม่ต้องทำเป็นเก่ง ไม่ต้องทำเป็นเก่งมากเกินไปนะครับ เอาเดินไปฝั่งนู้นไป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 
ไปเลยที่สินค้าเป็นยา